สวัสดีครับ Crowd1 สยามครับ ตอนนี้เรามาแผนการตลาดข้อที่สอง ก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่า จับคู่ ช๊อคโลกครับ โอเค จับคู่ช๊อคโลก คือเราจาก ข้อแรกแผนการตลาดข้อแรกก็คือ Fear of Loss เราได้ไปแล้วถูกไหมครับ แต่ Crowd1 ไม่ได้ให้แค่นั้นยังมีแผนการตลาดที่สองก็คือการจับคู่ จับคู่หมายความว่ายังไง เริ่มต้นจากตัวเราครับ ในขณะเดียวกันอันนี้ผมเขียนว่าเราไว้ก่อน เพราะฉะนั้น ในแผน ไบนารี่ ก็คือซ้ายกับขวาถูกไหมครับ เมื่อสักครู่อ่ะเราลองยกจากเมื่อสักครู่มาเราสมัครเป็นไว้เราหนึ่งคนถูกไหมครับ ตัวเรา แล้วเราก็แนะนำมาอีกสี่คนที่เป็นไว้เหมือนกัน สี่คน นะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผน จับคู่ก็คือว่ามีวางซ้ายกับวางขวา โดยที่เงื่อนไขของเอ่อ Crowd1 เนี่ย เขามีเงื่อนไขว่าการจับคู่ก็คือว่า ฝั่งที่แข็งกับฝั่งที่อ่อน หนึ่งสามารถหนึ่ง หนึ่งเอ่อรหัสสามารถไปจับสามรหัสของฝั่งนี้ได้โดยคะแนน ฝั่งแข็งต้องมากกว่าสามเท่าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าสาม จับ ไอ้โทษต้องเป็นหนึ่งหนึ่งจับสามอ่าเป็นหนึ่ง
หนึ่งจับสาม
จับสามบวกตัวเราอีกหนึ่ง ตัวเรา หนึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นเป็นตุ๊กตาจะเข้าใจมากขึ้น เมื่อสักครู่นะครับอ่าลืมถามว่าไว้จริงๆแล้วถ้าคิดเป็นคะแนน บี พี กี่คะแนนครับ
เก้าสิบ
อ่าเก้าสิบ บี พี ต่อหนึ่งไว้ เพราะนั้นคนที่หนึ่งเรามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นไว้ มีเก้าสิบ บี พี คนที่สองเรามาวางตรงนี้ก็เป็นไว้เหมือนกันเก้าสิบ บี พี คนที่สาม เรามาวางฝั่งนี้เพื่อให้มันฝั่งนี้เป็นฝั่งที่แข็งมีคะแนนมากกว่า เพราะนั้นเป็นเก้าสิบ บี พี แต่เราสปอนเซอร์มาทั้งหมดกี่คนครับสี่คน
สี่
เพราะฉะนั้นตามเงื่อนไขเลยคือหนึ่งสามารถจะไปจับได้ทั้งหมดสามในฝั่งที่แข็งกว่า ไม่จำเป็นต้องอยู่ฝั่งขวานะครับ บางคนอาจจะมาวางซ้ายก็ได้สามฝั่งนี้หนึ่งก็สามารถจะมาจับได้เหมือนกัน แต่ผมยกตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ ก็คือ อ่าคนที่สี่เราวางปั๊บ อันนี้เป็นไว้เก้าสิบ บี พี เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นพอเริ่มเข้าสูตรปั๊บ จับคู่ช๊อคโลกทำงานทันทีหนึ่งไปจับสามตัว แถมบวกกับของตัวเองอีกหนึ่ง เท่า ฝั่งนี้เท่ากับสามเท่า เกิดอะไรขึ้นครับ ลองมาคูณตัวเลขกันดู หนึ่งจับสามหมายความว่า ฝั่งนี้ สาม เก้าสิบ คูณสาม บวกกับของเราอีก เก้าสิบ อ่า เป็นทั้ง ก็เราคูณสี่ไปเลยนะครับ ง่ายๆ ก็คือ เก้าสิบ บี พี คูณ สี่ เท่า อ่า เป็นเท่าไหร่ครับ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
บี พี ถูกไหม หน่วย เพราะฉะนั้นเราจะเอามาคำนวณเป็นตัวเงิน อ่า ลองคูณสิครับ ต้องเอาคูณอะไรครับ
สี่
คูณสี่
คูณสี่ จริงๆถามว่า สี่ มาจากไหน ก็คืออันที่จริงแล้วเนี่ย เราจะคิดเป็นยูโร ก็คือ
อือฮึ
สามร้อยหกสิบ ไปคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
อือฮึ
นะครับ แล้วถึงจะเอามาคูณเอามาหารด้วย
คูณที่สี่สิบสี่สิบอือฮึ
สี่สิบ เพราะฉะนั้นโดยหลักการก็เอามาคูณ สี่ ได้เลย เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
หนึ่งพัน
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ บาท อ่า อันนี้เป็นตัวเงินนะครับ เพราะฉะนั้นในช็อตที่สอง ในการจับคู่นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง ถ้าเราทำตามเงื่อนไขปั๊บ ข้อแรก Fear of Loss เราได้แล้วเห็นไหมครับ
อือฮึ
ประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาท บวกกับตัวนี้ ถ้าเราวางให้เป็น วางให้ถูกตามเงื่อนไขเขา เราสามารถที่จะได้เงินเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท
อือฮึ
อ่า ตรงนี้ใครไม่เข้าใจถามครับ
ครับ
อ่า รวมกันนะครับ เมื่อสักครู่อีก สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้า
อ่า เอาเลขเป๊ะๆเลย รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ
หกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า
หกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เห็นไหมครับ เริ่มต้นเท่านั้นเอง แล้วในขณะเดียวกันเงื่อนไขนี้ ตรงนี้เนี่ย ในเมื่อเราทำสี่ สิบสี่ วันได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาสสามารถทำแบบนี้เพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราหามากกว่า สี่ คน มันก็จะมีการจับคู่อยู่ตลอดเวลา เป็นชุดๆไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าโอกาสที่เราจะได้รายได้เพิ่มขึ้นก็มีขึ้นเรื่อยๆ อ่า ตรงนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ จับคู่
แล้วถ้าเกิดเป็นตำแหน่งไว้หนึ่งไทเทเนียมหนึ่งแล้วก็ไว้อีกหนึ่งเนี่ยครับ
อ่า โอเค ดีมากครับคุณโจ้ ก็คือ เช่นตรงนี้ไว้หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นไทเทเนียม อ่าลองมาดูกันครับ
ครับผม
ไทเทเนียม ใครจำได้บ้างว่าตัวไทเทเนียมเนี่ย เอ่อ บี พี เท่าไหร่
ห้าร้อยสี่สิบ
อ่า ผมใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นไทเทเนียม ห้าร้อยสี่สิบบีพี
สี่สิบบีพี
อือฮึ
ดีมากครับ น้องหมวยช่วยกันตอบ อ่า เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องจับคู่ช๊อคโลก เอ่อ รอบแรกนะครับ เก้าสิบ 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 เป็นไว้หมดถูกไหม ฝั่งนี้เรามาวางเพิ่มอีกหนึ่งเป็น เก้าสิบ มันก็กลายเป็นเข้าเงื่อนไขพอดีว่า หนึ่ง สามารถไปจับได้ทั้งสามตัว คือสามเท่าบวกกับตัวเราอีกหนึ่งเท่ากับสี่เท่า เมื่อสักครู่เราเลยคำนวณออกไปแล้วเป็น สามร้อยหกสิบ บี พี คูณสี่เป็นตัวเงินนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบอืม
คราวนี้เมื่อสักครู่มีถามมาอีกเคสหนึ่ง เราถือว่าตรงนี้เราเก็บเงินไปแล้วครับ
เคลียร์ครับ
แต่อีกท่านหนึ่งเขาบอกว่า เอ้ย ของผมเนี่ย มียังไม่เห็นตรงนี้นะ มีไว้ มีไทเทเนียม มีไว้ ฝั่งนี้ เขาก็เลยมองว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาวางฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ฝั่งนี้เป็น เก้าสิบ คราวนี้เราก็มาดูซิว่า สามตัวนี้รวมกันแล้วว่าได้อยู่ที่คะแนนเท่าไหร่ครับ อ่ะลองบวกให้ผมหน่อย ห้าร้อยสี่สิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยสี่สิบบวกร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยยี่สิบ
หกร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ บี พี เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็เอา เก้าสิบ
คูณสี่ใช่ไหม
มาคูณ อ่า จะคูณสี่เลยก็ได้ รวบทีเดียว ก็เป็นเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบอยู่ดี
สามร้อยหกสิบ
แต่ สามร้อยหกสิบ คูณคำนวณมาปั๊บ ก็จะได้เงินดูเหมือนได้ เอ๊ะ แล้วทำไมฉันได้กับคนที่เขาไว้ทั้งหมด แต่ความแตกต่างคือเขา
อือฮึ คะแนนจะเหลือ
ลบ สามร้อยหกสิบ คะแนนที่ออกไปก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ
อือฮึ เหลือสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
อ่า ก็ยังเหลือ สามร้อยหกสิบ พักเอาไว้อยู่
อืม อืม
อืมฮึ
แต่ช็อตแรกที่คนที่เขาเป็นไว้ทั้งหมด ปึ๊บ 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 อันนี้ไว้ เก้าสิบ บวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบถูกไหมครับ
เจ็ดสิบ
บวก อ่า มาคูณแล้วเนี่ย มันตัดไปอยู่ยอดรวมทั้งหมดคือสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ไปแล้ว
มันจะศูนย์
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์
ศูนย์ ครับ
แต่อีกคนนึงเขามีไทเทเนียมมาโผล่ด้วยตรงนี้
อือฮึ
เขาถึงยังมีพักเอาไว้อีก สามร้อยหกสิบ
อื
พอถัดไปปั๊บ
ม
เขามาสปอนเซอร์ต่อ สมมุติอีกคนหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบ
เก้าสิบ
ถามว่าเขามาวางฝั่งนี้เลยได้ไหมได้ แต่เขาก็จะเสียโอกาส เพราะ เก้าสิบ คูณ สี่ เป็นเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
อ่า เอาโทษก็ balance กันไป
balance อืม
หรือเขาอาจจะบอกว่าฉันยังไม่วางฝั่งนี้ เพราะฉันเก็บ สามร้อยหกสิบ ฉันมาบวกอีก เก้าสิบ ที่เป็นไว้อีกคนหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
พักไว้ก่อน บวกกันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
ใช่
อ่าสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
พอมีมาวางอีกตัวหนึ่ง เก้าสิบ เขาก็จับทันทีเลย
อือฮึแต่ในขณะเดียวกันที่เมื่อกี้สามร้อยหกสิบในฝั่งขวาแล้วเราเอาอีกคนหนึ่งฝั่งซ้ายเป็นเก้าสิบก็จับได้เลย
สี่เท่า ใช่ครับ
มันก็จะศูนย์อีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ต้องรอแล้ว
ใช่ก็ก็ไม่ต้องรอก็ได้ฉันอยากได้ตังค์แล้ว
จับได้เลยอ๋อ
ฉันจับเลย คือการวางเนี่ย ในเมื่อเรามีอยู่สี่นะครับ
อือฮึ
ระบบเนี่ย มันจะเป็นตัวจับอัตโนมัติ มันไม่ใช่ว่าเราถูกใจ เอ่อ ใครแล้วมาวางแบบไหน แล้วเราจะบอกว่าจะจับไม่จับแบบไหน เพราะฉะนั้นการวางอันนี้สำคัญนะครับ อ่าคุณหมวย คุณยอดครับ ฟังนิดนึง การวางอันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าคุณวางเร็วผิดตำแหน่งเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าจับคู่โดยทันทีเลย เพราะมันก็เงื่อนไขข้อนี้มันบอกแล้วว่าจับคู่ช๊อคโลก คืออะไร ผมยกตัวอย่างให้ดู ตัวเราใช่ไหมครับ เหมือนเดิม คนที่หนึ่งเราคิดว่าเราวางไว้ตรงนี้ คนที่สองเราคิดว่าเราวางไว้ตรงนี้ ถามว่าถ้าเราจะวางคนที่สามมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ก่อนแล้วคนที่สี่เรามาไว้ฝั่งนี้อ่าเพื่อให้ไม่งงผมเขียนตัวเลขหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เห็นไหมครับ แต่ดูจากรูปเนี่ยเหมือนกันเลยกับข้างบน แต่ที่แตกต่างคือคุณวางอันนี้หนึ่งก่อนสองแล้วพอไปสามปั๊บมันเกิดไบนารี่สองฝั่งทันที เพราะฉะนั้นระบบอ่ะมันจะตัดให้คุณแค่นี้ คะแนนถามว่าเงื่อนไขเขาบอกแล้วครับหนึ่งสามารถไปจับได้สามเท่า ถูกไหมแต่เผอิญว่าเราวางรหัสหนึ่ง สอง สามมันจะจับก่อนเลยก้อนแรก แล้วเรามาต่อด้วยสี่เนี่ยมันจะไม่ได้จับให้เราแบบนี้ เดี๋ยวเราบางบางท่านอาจจะงง เอ๊ะไหนแซมบอกว่าเงินได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แต่พอคุณไปวางแบบเนี้ยเงินจะไม่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เขาจะจับแค่นี้ เพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้เท่าไหร่สองอัน บวกกันมันจะจับวิ่งมาอย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ การวางคือคุณต้องดูก่อนว่า วางอะไรก่อนหลัง จะวางซ้ายวางขวาไม่เป็นไร แต่คุณต้องดูว่าฝั่งไหน ให้มันตรงตามเงื่อนไข หรือ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณวางแบบนี้เหมือนเดิม มันก็จะจับทันที เห็นไหมฮะ ตอนผมวาดให้ดูเนี่ย ผมจะเรียงลำดับให้ดูด้วย ผมไม่ได้มาเขียนอันนี้ทีนึงนี้ทีนึง แล้วก็กลับมาฝั่งนี้ ผมจะเขียนไล่ไล่ไล่ลงมา แล้วก็มามาเติมตรงนี้ มันถึงจะจับ มีคำถามไหมครับ
มีคำถาม
อ่าว่า
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเอ่อชวนเพื่อนมาได้สองคนน่ะ
ครับผม
เราจะวางซ้ายกับขวาก่อนถูกไหมคะหรือว่าวางหนึ่งกับวางเป็นตำแหน่งหนึ่งกับสอง
อ่า คำถามคุณยีก็ดีครับ ของพี่ยีของพี่ยีคืออย่างนี้ ผมวาดให้ดูนะครับว่าถ้าเราเองเนี่ยคือเงื่อนไขจับคู่ช๊อคโลก ผมไม่ได้มีบอกระยะเวลานะครับ ว่าเอ้ยคุณต้องได้ สิบสี่ วันเหมือนกันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ยีบอกถามนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะอ่าเราสปอนเซอร์มาได้สองคนอ่าพี่ยีอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันก็ต้องทำต่อ ฉันยังมีเวลาอยู่ ฉันก็มาวางไว้ฝั่งเดียวกันก่อนก็ได้อ่าอันนี้คุณยีนะครับ อันนี้ตัวถือว่าเป็นลูกของเขา พอหลังจากนั้นเราสามารถไปแนะนำทำการตลาดเพิ่ม เราได้มาเพิ่มเราก็มาดูซิ เราก็มาวางตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน ก็เป็นลูกของเราอีก คะแนนมันยังคงเก็บไว้ให้เราไม่ได้หักหรือลบ ลบทิ้งไปไหนแม้จะผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่หลังจากนั้นนะครับ คุณยีบอกว่า เอ้ย ฉันได้มาอีกคนนึง ฉันก็มาวางตรงนี้ ตัวระบบมันเนี่ย มันจะจับคู่ให้ทันที
อืม
มันจะเกิดการจับคู่ทันที หรืออีกรูปแบบหนึ่ง คือ อันนี้ตัวเราครับ จากนั้นเนี่ย บางท่านอาจจะ เอ๊ย ยังไม่ได้เริ่มสปอนเซอร์ใครเลย อ่ะ อย่างเช่นยอดอย่างเงี้ย ยังไม่ได้สปอนเซอร์ใครถูกไหม หรือหมวย แต่พอเกิด เผอิญว่า เอ๊ะ หมวยเข้าไปดูในระบบหลังบ้าน ใน back end ของเรา
อืม
ทำไมมันมีใครก็ไม่รู้มาต่อเรา เนี่ย ใครก็ไม่รู้มาต่อเราอีกทั้งสองคน บังเอิญว่าพอหลังจากนั้น หมวยเริ่มสปอนเซอร์ ที่เป็นลูกของหมวยเองมาเพิ่ม ที่วันนี้เราเราผ่าแผนมาก็คือว่าคะแนนที่เขามีเช่นสองคนนี้นะครับ คนนี้เป็น เอ่อ เป็นไว้ สมมุติคนนี้เป็นไว้ ไว้คือ เก้าสิบ บี พี
อือฮึ
ไว้คือ เก้าสิบ บี พี ถามว่าตรงนี้เนี่ยคะแนนทิ้งไปเลยไหม อันนี้ confirm นะครับ คะแนนไม่ได้ทิ้งนะ คะแนนยังคงเก็บไว้ให้คุณอยู่ เพราะฉะนั้นพอหลังจากหมวยสปอนเซอร์มาเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วคนที่สองหมวยสปอนเซอร์มา ถ้าหมวยมาต่อตรงนี้เสียหายไหมก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าหมวยโยนมาวางฝั่งนี้ปั๊บ เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ เข้าแผนพอดีเลย
คู่
มันจะจับคู่วิ่งมาอย่างนี้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกเรา ก็จับคู่ให้คุณทันที
อืม
อ่า เห็นไหมเริ่มอันนี้เริ่มความแตกต่างนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันน่ะเพิ่งมา แต่ว่ามีคนที่อยู่ข้างล่างล่าง เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เป็น upline เนี่ย เขาสามารถจะโยนคนอื่นๆมาต่อเราถึงจะไม่ได้เป็นลูกเราโดยตรงก็ได้ แต่คะแนนนะครับ ความพิเศษของ Crowd วัน คือคะแนนมันจะวิ่งผ่านทุกคนเหมือนกันหมด ไม่ได้ว่าทิ้งเสียเปล่านะครับ คุณยังมีโอกาสได้คะแนนตรงนี้ด้วย อ่า เนี่ยแหละคือความพิเศษของมัน เพราะฉะนั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุด เงื่อนไขเห็นไหมครับว่า อ้าว แล้วทำไมถ้าคุณหมวยวางตรงนี้ยังไม่วาง ทำไมมันถึงยังไม่มีการจับคู่ การจับคู่ไบนารี่คือต้องมีซ้ายกับขวา เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าพอเรามาวางปั๊บตรงนี้ปุ๊บเนี่ย Crowd วัน ระบบเขาจะเห็นทันทีว่าคุณมีการทำงานที่เป็นไบนารี่เห็นไหม อยู่ขวาอันนึงซ้ายอันนึง
อืม
แสดงว่ามันมีการทำงานแล้วเป็นไบนารี่แล้ว
อืม
เขาก็ถือว่าคะแนนที่มันคาอยู่หรือที่มันกองไว้ให้คุณอยู่เนี่ย นับรวมหมดเลย เนี่ยคือความพิเศษที่ไบนารี่ที่อื่นๆไม่มีให้ อ่ะ คุณโจ้มีคำถามอะไรอย่างอื่นไหมครับ
แล้วถ้าในชั้นต่อไปเนี่ยครับมีแม่ทีมโยนมาทีละสามคน
อ่า
อ่าถ้าโยนมาสามคนเลยเราไม่ทำเลยนะ
อ่า ยังไม่ทำอะไรนะครับสมมุติเซตนี้
อ่าฮะ
หมวยรับตังไปแล้ว
อือฮึ
ยอดรับตังไปแล้ว ปรากฏว่ามีแม่ทีม ระหว่างนี้แม่ทีมโยนมาให้ปึ้ง ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ของแม่ทีม ปั้ง ปั้ง มาใหม่อีกแล้ว อีกเซตหนึ่ง อันนี้ของแม่ทีมส่งมา ในขณะเดียวกัน ยอดบอกว่า เฮ้ย ผมไปสปอนเซอร์มาได้คนหนึ่ง ผมก็เอามาวางตรงนี้ เห็นไหมฮะ เป็นลูกของยอดหรือลูกของหมวยก็ตาม
อืม
อือฮึ
คุณสังเกตไหมครับ ช็อตแรกเนี่ย หนึ่งจับสามอันนี้ รับตังค์ไปแล้ว
อืม
อือฮึ
พอมีข้างบนโยนมา ปั้งปั้งปั้ง เราโยนมาฝั่งนี้ของเราอีกคนหนึ่ง มันจะทำงานทันที
อ๋อหมายความว่าเปิดเปิดล็อกของไบนารี่แล้วในชั้น
อืม
ใช่
แรก
อืม
ใช่
อ๋อดังนั้นต่อไปเราก็หาคนเดียวก็คือจับได้เลย
เห็นไหม
โดยไม่สนใจว่า
ถูก
อื
เอ่อจะมาจาก
เขา
ม
ใคร
เขาไม่สนใจว่าคุณจะต้องมาทำซ้ายด้วยขวาด้วยไม่ใช่
อื
ความพิเศษของมันคือตรงนี้
ม ครับผม
ที่อื่นเนี่ยคือคุณจะต้องมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวา คะแนนเท่าไหร่ สมมุติคะแนนมีสามร้อย ฝั่งนี้มีสองร้อยแปดสิบ เขาก็จะตัดแค่สองร้อยแปดสิบ
อืมก็เก็บไว้อีกยี่สิบ
เห็นไหมครับความ
อืม
ความน่าสนใจคืออะไร แต่สิ่งสำคัญคืออะไรครับ เขาก็ต้องแฟร์กับคนที่เขาโยนลงมา คุณทำงานปั๊บ มันจับคู่ให้คุณทันที
อืมฮึอืมฮึ
ไม่ว่าจะฝั่งไหน คือเราอย่าไปยึดติดว่าต้องเป็นขวานะ ต้องเป็นซ้ายนะ
อืมฮึ
คุณดูที่คะแนนมันจะบอกเลย ในหลังบ้านเนี่ยมันจะบอก เอ่อ บอกเลยว่า
ตอนนี้ซ้ายเท่าไหร่
คะแนนขวาเท่าไหร่ อย่างโจ้ตอนนี้คะแนนด้านขวานะครับ หกร้อยเจ็ดสิบ
อ่าฮะ
ทั้งๆที่โจ้ยังไม่ได้สปอนเซอร์ใครที่เป็นลูกโดยตรง เห็นไหมฮะ
ใช่
แต่คะแนนมารอแล้วนะ ถ้าลองโจ้สามารถจะปลดล็อกเงื่อนไขแรกก่อนเลยคือต้องมีซ้ายกับขวา
อือฮึ อือฮึ
ก่อนปั๊บเนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไขสามเหลี่ยมตรงนี้ หลังจากนั้นใครโยนคะแนนมาฝั่งไหนก็ตามเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งให้มันแมทชิ่งจับคู่
สปอนเซอร์อีกคนหนึ่งก็จับเลย
รับตังค์เลย
อื
แต่
ม
แล้วถ้ามีหลายชั้นอีก
ถาม
คุณก็ได้ต่ออีก
แต่ถามตะกี้นี้ที่บอกบอกว่าโจ้ต้องหาซ้ายกับโจ้ต้องฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ครับ
อย่างที่บอกอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเวลาเราสปอนเซอร์พาก็เอามาวางซ้ายทีขวาทีอย่างนั้นหรือเปล่าคะถึงจะได้
no no คือหมายความว่าเราปลดล็อกก่อนเราจะวางไหนก็ได้ดูทีมแข็งทีมอ่อนเป็นหลัก
ใช่เราดู
อืม
ทีมไหนแข็งเราฟังวางฝั่งอ่อนเลย
คือพี่ยีพี่ยีลองนึกภาพว่าชื่อของมันนะครับ
เพื่อไปคูณไง
อืม
มันชื่อว่า ไบนารี่ สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยอ่ะ ถ้าเราไม่ปลดล็อกตัวเองโดยที่เราเองต้องมีตัวเรา ต้องมีซ้ายกับขวา มันจะเข้าเงื่อนไข ไบนารี่ เห็นไหม สองฝั่ง แต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย กว่าคุณจะมาเริ่มทำข้างหน้าคุณที่ข้างบนโยนมาต่อจากคุณเนี่ย มีอยู่สองคนแล้ว
อือฮึ
แต่พอคุณวางปั๊บ เขาไม่ได้มาคิดต่อจากนี้ให้ใหม่แล้วลบคะแนนอันนี้ทิ้งไป เขาบวกคะแนนของเดิมที่วางไว้ให้ด้วยนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถ้าหมวยลองเข้า Access ตัวเองเข้าไปดูจะเห็นว่าตอนนี้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ อ่ะ เปิดได้ไหม ลองเปิดดูก็ได้ ว่า อ่ะ ของพี่อีลองเปิดดูก็ได้ว่าตอนนี้คะแนนฝั่งขวาของตัวเองเท่าไหร่ แต่สิ่งสำคัญคุณต้องปลดล็อกให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันง่ายแล้ว
คือครั้งแรกปลดล็อกไบนารี่ปุ๊บต่อไปก็วางได้เลยดู
วางได้เลย
ดูตำแหน่งคือทีมแข็งไว้
ดูคะแนน
อ่าดูคะแนนให้เยอะ
อ่าฝั่งไหนเยอะฝั่งไหน
ให้เกินยังไงก็ยังไงให้คืนคืนคูณสามไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมแบบว่าตื่นเต้นมากสำหรับข้อนี้เนี่ย หลังจากที่ไปผ่าแผนมาแล้วเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงได้แบบหลักหมื่นภายในช่วงแบบไม่กี่สัปดาห์ก็เป็นหมื่นได้ เพราะอะไร เพราะข้างบนเนี่ยก็มีโอกาสโยนโยนมาให้ ข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเขาสามารถจะโยนมาให้ แต่คุณต้องปลดล็อกตัวเองรอให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยคุณต้องพยายามหาลูกที่เป็นซ้ายกับขวาให้เร็ว
อือฮึ
แล้วต่อไปมันง่าย แล้วตรงเนี้ยสมมุติว่าข้างบนจะมีกี่ชั้น อ่า อันนี้นะครับ ข้างบนมีกี่ชั้นก็ตามเนี่ย โยนเขาลงโยนลงมาปุ๊บเนี่ย ถึงเราจะไม่รู้จักข้างบนเลยอีก สามสี่ ชั้นข้างบนเนี่ย ได้หมด
ถึงสุดท้ายเลย
ถึงสุดท้ายเขาจะนับแบบว่า
อืม
infinity อ่ะ คือมันจะไปเรื่อยๆ ยกเว้นว่าช็อตไหนที่เราวางปั๊บตัดเงินแล้ว อ่า ก็เคลียร์ไปเป็นช็อตๆเราวางปั๊บจับคู่เคลียร์ไปเป็นช็อตๆไป
อืม โอเค